แม่ หนูพาแฟนมาหาค่ะ ชื่อช็อป
ผมนำมะพร้าวมาฝากครับคุณแม่ คุณแม่สวัสดีครับ
น้ำ แฟนแกทำงานทำการอะไรอะ ถึงได้เอามะพร้าวกระจอกกระจอกเนี่ยมาฝากแม่เนี่ย
พอดีผมทำธุรกิจเกี่ยวกับลำไยครับ แต่ลำไยที่สวนยังไม่ออกเลยนำมะพร้าวมาฝากก่อนครับ
สงสัยจะทำสวนลำไยแน่ๆเลยค่ะคุณแม่
น้ำ จะหาแฟนทั้งทีอ่ะลูก ทำไมไม่หาให้มันดีหน่อย ไปคว้าไอ้เจ้าของสวนลำไยกระจอกกระจอกมาเป็นแฟนได้ยังไง นี่ต้องดูพี่อิมนี่ แฟนพี่อิมมะตูมอ่ะเขาเป็นถึงเจ้าของบริษัทนำเข้ารถหรูใช่นะ ใช่ไหมอิม
ใช่แล้วล่ะค่ะคุณแม่
กระจอก คุย
งั้น ผมขอตัวกลับก่อนนะครับ สวัสดีครับ
นี่ เอามะพร้าวกระจอกกระจอกอ่ะกลับไปด้วย
แต่ผมตั้งใจนำมาฝากคุณแม่นะครับ
ฉันไม่รับเอากลับไปด้วย
แม่ ป่ะช็อป เดี๋ยวน้ำไปส่ง
เหม็นกลิ่นคนฟัง
ช็อปคะ น้ำขอโทษแทนแม่ของน้ำด้วยนะ ที่เขาทำตัวไม่ดีใส่อ่ะ ปกติแม่ของน้ำอ่ะ เขาเป็นคนใจดีมากเลยนะ
ไม่เป็นไรนะครับน้ำ ช็อปเข้าใจนะ ว่าแม่ทุกคนอ่ะ อยากให้ลูกได้ดี เป็นฝั่งเป็นฝาได้แฟนที่มีเงินทองกันทั้งนั้น แต่น้ำไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ช็อปสัญญานะ ว่าช็อปจะมอบแต่สิ่งดีๆให้น้ำ
ขอบคุณนะช็อป น้ำอ่ะเชื่อใจช็อปนะ
ยายน้ำนี่นะมันขัดใจแม่จริงๆเลยไม่รู้จักเลือกหาแฟนตัวเองก็จบตั้งปริญญาโท หาแฟนได้แค่เป็นคนทำสวน ไม่เหมือนแกเลยนะอิม เลือกหาแฟนหาแฟนได้ดีด้วยแกก็ไม่เห็นได้จบปริญญาโทปริญญาโทเหมือนยายน้ำเลยแต่ได้แฟนเป็นถึงเจ้าของบริษัทนำเข้ารถหรูบริษัทดังด้วยนะเนี่ยอืม
ไปแล้วล่ะค่ะ แล้วแฟนยีน้ำเนี่ยก็สภาพอย่างกับคนทำสวนอะ สวยเปล่า มีปัญญาหาได้แค่นี้ แต่ว่า อีกไม่นานเนี่ยพี่มะตูมเขาจะขอหนูแต่งงานแล้วนะคะคุณแม่
อุ้ยจริงเหรออุ้ยตายแล้วตายแล้วแม่ตื่นเต้นมากเลยต้องเป็นงานแต่งงานที่ยิ่งใหญ่แน่ๆเลยนะอิมอุ้ย
ใช่ค่ะ
ดีจังเลยลูก
แม่คะ แม่ก็ชมแต่แฟนพี่อิมอะ จริงๆเราน่าจะดูกันไปนานๆนะคะของแบบนี้อย่าเพิ่งด่วนตัดสินดีกว่าค่ะ แล้วแม่ก็ไม่น่าไปดูถูกแฟนพี่น้ำเขาแบบนั้นด้วยอะ
นี่ ยายมิวอย่ามาทำเป็นโลกสวยหน่อยเลยแกนี่มันทำตัวขวางโลกตลอดเลยนะ จะไปไหนก็ไปไป
หนูแค่เอาน้ำมาให้แม่ค่ะ
อีลูกคนนี้ ขวางโลกไปซะทุกเรื่องเลย อิมมาคุยเรื่องงานแต่งงานดีกว่าลูก
ได้เลยค่ะ
จัดที่ไหนดีนะ
โรงแรมไหมคะ
โอ้โหดีเนอะ
เนาะ ทำอะไรอยู่คะ
ทำงานอยู่ครับอิม อิมครับ เร็วๆเนี่ยเราจะได้แต่งงานกันแล้วนะ
จริงเหรอคะ
จริงสิครับ แต่มันติดตรงอยู่ที่ว่าธุรกิจของผมช่วงเนี้ยมันจะวุ่นวายนิดหน่อย ผมอาจจะต้องรอให้เสร็จงานนี้ไปก่อนนะ ธุรกิจนำเข้ารถหรูของผมอ่ะมันติดปัญหาตรงที่เงินสดผมไม่พอ พอดีผมจะต้องเอาเงินสดไปค้ำประกันไว้ก่อน แล้วถึงบวกกำไรที่มี ผมจะได้เสร็จธุรกิจนี้ได้พอดี คือตอนเนี้ย ผมก็ลงทุนไปแล้วนิดหน่อยแหละ แต่มันยังขาดอยู่นิดนึงอิม
อืม
อิมพอจะสนใจเข้ามาเป็นหุ้นส่วนธุรกิจของผม แล้วก็เป็นหุ้นส่วนหัวใจผมด้วยไหมครับ
โอ้ยคุณฉันก็อยากจะช่วยคุณนะแต่ว่า ฉันไม่ได้มีเงินมากพอขนาดนั้นน่ะ
อืม อ๋อ อิม แม่คุณมีเงินเยอะจะตาย คุณลองไปชักชวนแม่คุณมาลงทุนด้วยดูสิ ผลกำไรเยอะๆ ผมว่าแม่คุณสนใจนะ
คุณแม่เหรอคะ อืมงั้น เดี๋ยวฉันจะลองดูนะคะ
เชื่อผมสิรับรองว่าดี
โอเคค่ะเราจะได้แต่งงานกันเร็วๆเนาะ
ใช่ครับ
สบายไหมคะแม่
สบายมาก
คุณแม่คะ
อ้าวอิมว่าไงลูก
วันนี้หนูมีโปรเจกต์มาเสนอคุณแม่ค่ะ
โปรเจกต์อะไรของแก
ก็โปรเจกต์รถหรูที่ มะตูมเขาทำอยู่ค่ะคุณแม่
อืม
คือ เขาชวนหนูไปลงทุนด้วยแล้วก็ หนูว่าเงินไม่พอค่ะก็เลยมาชวนคุณแม่ให้ไปลงทุนด้วยกัน
อืมมันจะดีเหรอ
ดีสิคะคุณแม่คุณแม่ก็เห็นอยู่อะว่ามะตูมเขารวยขนาดไหนอะแล้วเนี่ยคุณแม่ลงแค่ไม่กี่วันนะคะคุณแม่ก็ได้กำไรแบบงามมากๆเลย
จริงเหรอ
อืมจริงสิคะ อืม คุณแม่พอจะมีเงินสด สักก้อนหนึ่งไหมคะ
เฮ้ยอิมแม่จะเอาเงินสดที่ไหนมา ไม่มีหรอก
อืมถ้าอย่างนั้น คุณแม่ก็เซ็นยกที่ดินให้หนูไหมคะแล้วเดี๋ยวหนูเนี่ยเอาไปผันเป็นเงินไปลงทุนต่อไงคะ
ยกที่ดิน
อืม คุณแม่ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ รับรองว่าแค่ไม่กี่วันไม่เกินอาทิตย์ค่ะคุณแม่ได้เงินคืนแล้วก็กำไรด้วยนะคะ
แต่
อืม
แม่คะ หนูว่าแม่ไม่ค่อยรู้เรื่องธุรกิจอะแม่อยู่เฉยๆดีกว่า ถ้าขาดทุนขึ้นมาจะทำยังไงคะแม่
นี่หยุดเลยนะยายมิว แกไม่รู้อะไรอย่าพูดได้ปะ
มันจริงนี่พี่อิม
นี่แกขัดขวางความเจริญของฉันนะเนี่ย
เอาละเอาละละไม่ต้องเถียงกันเอาเป็นว่า มาเดี๋ยวแม่เซ็นมอบอำนาจให้อิมอ่ะ เอาที่ดินไปไว้แต่ว่าได้กำไรเยอะจริงๆนะอิม
เยอะสิคะคุณแม่เท่าตัวเลยค่ะ
อ่ะมา
แม่
อยู่เฉยๆเถอะนะแกแกก็ไม่รู้เรื่องธุรกิจแม่แหละ
นี่เลยค่ะคุณแม่
อืมเอาไป
ขอบคุณค่ะ อีกไม่กี่วันเนี่ยเราก็รวยมหาศาลเลยค่ะคุณแม่
แกจะได้แต่งงานสักทีนะอิมเนาะ
ใช่ค่ะ
<laughs> ป้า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 จัดการ
ขอบคุณค่ะคุณแม่เดี๋ยวหนูไปก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะ
แม่ก็ไม่น่าไปเซ็นเลยอ่ะ
แกนี่ขวางโลกตลอดเลยนะยายมิวฮะ เบื่อจริงเลย นี่ไอ้ลูกคนนี้ ว่าไงยายน้ำ แกนี่มีราชรถเก่าๆเนี่ยมาส่งถึงบ้านทุกวันเลยนะ ไม่เห็นเหมือนน้องอิมเลย ตูมอ่ะเขาขับรถยุโรปมาส่งทุกวันแกไม่อายชาวบ้านเขาบ้างเลยไงนะตอนนี้เขาเปรียบเทียบกันหมดละพี่อ่ะได้แฟนรวยส่วนน้องได้แฟนจนขนาดเนี้ย
แม่
นี่ แล้วแกรู้อะไรไหม ว่ามาตูมอ่ะเขาหาแต่สิ่งที่ดีๆมาให้แม่ ตอนนี้เขาชวนแม่ไปลงทุน นำเข้ารถหรู แล้วแม่ก็ลงทุนกับเขาเรียบร้อยแล้วแล้วแกรู้ไหมกำไรเท่าไหร่ แกหาแฟนหัดหาให้มันดีๆหน่อยนะที่มันสร้างความเจริญให้ครอบครัว ไม่ใช่หาแฟนจน กระจอกแบบนี้
แม่
นี่มาตูม เงินที่เอาของแม่ไปลงทุนน่ะเมื่อไหร่จะได้คืนบ้างอะฮะ หลายเดือนแล้วนะ
โอ้แม่ครับ เรื่องของการลงทุนเนี่ยจะได้ผลกำไรมันต้องใช้ความอดทนนิดนึงครับแม่
โอ้ย แม่จะอดทนไม่ไหวละ ต้องจ่ายดอกเบี้ยทุกเดือนเลยอิมอะ แกก็ไม่ช่วยแม่จ่ายดอกเบี้ยเลยนะ
หนูก็หาอยู่นะคะคุณแม่
คุณตำรวจคะทางนี้ค่ะนี่แหละค่ะผู้ชายคนนี้แหละค่ะจับมันไปเลยมันหลอกให้ฉันร่วมลงทุนกับมันเสียหายหลายสิบล้านแล้วค่ะ
นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย
ก็เรื่องที่คุณฉ้อโกงหลอกลวงคนอื่นให้ลงทุนแถมคุณยังเปิดเว็บพนันออนไลน์อย่างผิดกฎหมาย ผมขอยึดทรัพย์สินของคุณด้วย งั้นเชิญคุณไปที่โรงพักเลยครับ
ผมไม่ไปผมจะเรียกทนายคุณมากล่าวหาผมได้ยังไง
งั้นคุณก็ไปเรียกที่โรงพัก
เฮ้ย
มา
เฮ้ย
โอ้ ยึดทรัพย์สิน
คุณแม่ คุณแม่
แม่ เพราะพี่อิมคนเดียวเลยอ่ะ แม่ฟื้นแล้วพี่
แม่คะ
แม่แม่เป็นยังไงบ้างคะ
แม่
อิม แกนี่จริงๆเลยนะ แกหาผู้ชายอะไรเข้าบ้านมาเนี่ยหาแฟนอะไรเนี่ยฮะ เอาปัญหาเข้าบ้าน แล้วทีนี้จะยังไงอะ ไม่มีที่ซุกหัวนอนแล้วเนี่ย
นี่แม่ แม่จะมาโทษฉันอย่างเดียวก็ไม่ได้นะ แม่เองก็ผิดเหมือนกันน่ะ ก็แม่ก็เห็นว่าเขารวยไม่ใช่หรอ
แต่มันก็เป็นเพราะพี่อิมนะที่เอาแฟนมาแล้วมาชวนแม่ลงทุนแม่ก็เลยเป็นแบบเนี้ยทั้งๆที่พี่ก็รู้ว่าแม่ไม่รู้เรื่องธุรกิจอะ
แต่ฉันจะรู้ได้ยังไงหรอมันจะเป็นอย่างเงี้ย
ใจเย็นๆนะคะ
แล้วทีนี้จะทำยังไงดีเนี่ย หมดตัวแล้วฉันหมดตัวแล้วบ้านก็จะไม่มีที่ซุกหัวนอนแล้ว
ขอโทษค่ะ ดิฉันเป็นทนายของคุณช็อปค่ะ
ทนายช็อป
ค่ะ คุณช็อปเขาเป็นเจ้าของบริษัทลำไยส่งออกรายใหญ่ของประเทศนี้
ลำไยส่งออก
ซึ่งดิฉันที่เป็นทนายได้รับมอบหมาย ให้ไปซื้อที่ดินทรัพย์สินของพวกคุณคืนมาจากคุณมะตูมค่ะ
จริงเหรอคะเนี่ย
นี่เอกสารกรรมสิทธิ์ที่ดินของคุณค่ะ
ช็อป น้ำ
ถ้าไม่มีอะไรแล้วดิฉันขอตัวนะคะ
ค่ะ
แม่คะจริงอย่างที่คุณทนายเขาพูดเลยค่ะน้ำเองก็เพิ่งรู้เหมือนกัน ช็อปอะเขาเป็นคนสมถะไม่เคยอวดรวยเลยกินง่ายอยู่ง่าย แม่ก็เลยไม่ชอบเขาไงคะ
คุณแม่ครับ คุณแม่ไม่ต้องกังวลนะครับ เรื่องบ้านที่เนี้ยผมจัดการให้หมดแล้ว เพราะว่าผมอะ รักน้ำด้วยใจจริง แล้วก็ผมวางแผนจะแต่งงานกับน้ำครับ ครอบครัวของคุณแม่ก็จะเป็นเหมือนครอบครัวผมแล้วครับ
ช็อป แม่ต้องขอโทษช็อปจริงๆนะ ที่ผ่านมาแม่พูดจากับช็อปไม่ดีมาตลอดเลยอะ แล้วแม่ก็ ไม่ชอบช็อปมาตลอดด้วยอะ
ไม่เป็นไรเลยครับคุณแม่ เรื่องที่ผ่านมาแล้วก็ให้มันแล้วไปครับ เดี๋ยวปีหน้าผมจะนำลำไยมาฝากนะครับ ถ้าอย่างนั้นผมขอตัวไปคุยกับทนายก่อนนะครับ
โอเคค่ะคุณ แม่ค่ะ
นี่ น้ำ แม่ไม่เคยคิดเลยนะเนี่ย ว่าหนูอ่ะจะตาถึง เลือกผู้ชายดีดีอะลูก
ก็ลูกสาวแม่นี่คะ
แหม ที่อย่างเงี้ยนะมาบอกว่าพี่น้ำตาถึง ตอนแรกอ่ะยังบอกว่าพี่น้ำอ่ะเอาแฟนที่ไหนก็ไม่รู้มาอยู่เลย เป็นไงล่ะแม่ผ้าคีริ้วห่อทองชัดๆ
นี่ไอ้ลูกคนนี้นะ ขวางโลกตลอดเลย
เจ็บนะแม่
อืม
พี่อิม ส่วนพี่อ่ะก็ไม่ต้องคิดมากหรอก อย่างน้อยอ่ะพี่ก็ยังไม่ได้แต่งงานกันซะหน่อย ดีกว่าไปรู้หลังแต่งงานจะลำบากเอานะพี่ แล้วทรัพย์สินสมบัติเราก็ยังอยู่ครบ ไม่เป็นไรหรอกพี่
อืม นี่ถ้าไม่ได้ช็อปอ่ะ เราก็คงแย่นะลูก ใครจะไปรู้ว่าช็อปอ่ะ มันจะกลายเป็นลำไยเศรษฐีไปได้ เฮ้ย เกือบไปละ เกือบไม่มีที่ซุกหัวนอน อิม ไม่เป็นไรนะลูก เรื่องมันแล้วมาแล้วก็ให้มันแล้วไปนะลูกนะ แม่ไม่โกรธหรอก หนูอ่ะไม่รู้ เอาเป็นว่า หาแฟนใหม่ลูก ครั้งหน้า เอาเป็นเจ้าของสวนมะพร้าวแล้วกันลูก <laughs> ไม่ต้องร้องไห้ลูก
พี่หนูสวยจะตาย
อย่างน้อยเราก็ยังได้อยู่พร้อมหน้ากันนะพี่อย่าเครียดไปเลยนะ
ว่าแต่แกหาแฟนได้ละ
อยู่กับแม่ดีกว่าสบาย
น้องไอเดีย ไปไหนมาแล้วเนี่ย
ฉันเพิ่งไปทำบุญให้พี่มิ้ว แฟนพี่มาไง แล้วนี่ไปไงมาไง ถึงพาพี่อายมาด้วยได้เนี่ย
พอดีว่าพี่อายกับพี่ชอบอะเออ
นี่พี่ช็อป เมียพี่เนี่ยเพิ่งเสียไปได้แค่เดือนเดียว ฉันเพิ่งไปทำบุญมาให้หมาดๆ กล้าพาแฟนใหม่เข้าบ้านแล้วเหรอ
น้องไอเดียจ๊ะแบบนี้อ่ะไม่ได้เรียกว่าแฟนใหม่จ้ะต้องเรียกว่าเมียดีกว่า
เออเอาละเอาละเอาละพี่สองคนเพิ่งมาเหนื่อยๆอ่ะขอขึ้นบ้านก่อนนะ ไปไปกันเถอะ
อ้าวน้องไอเดีย มานั่งอยู่ตรงนี้เองเหรอทำไมถึงมานั่งอยู่คนเดียวอ่ะระวังจะเป็นโรคซึมเศร้านะจ๊ะชอบเก็บตัวไม่ใช่หรอหรือว่าเป็น introvert จ๊ะ
เธอต้องการอะไรไม่ทราบ
น้องไอเดียทำไมพูดจาแบบนี้อ่ะพี่อายอ่ะเป็นเมียของพี่ชายนะพี่ช็อปอ่ะฉันเป็นเมียนะจ๊ะ
เมียอย่างนั้นเหรอ เมียพี่ชายฉันอะเพิ่งเสียไปเมื่อเดือนก่อน ถ้าเธออยากจะเป็นเมียพี่ฉันเนี่ย ก็ลองหายจากโลกนี้ไปดูสิ เผื่อฉันจะยอมรับเธอเป็นพี่สะใภ้บ้าง
ไอเดียมันจะมากเกินไปนะพูดจาระวังปากไว้ด้วยฉันไปทำอะไรให้เธอนักหนาฮะเธอถึงเกลียดฉันขนาดเนี้ย
นี่ เธอจำไม่ได้หรือไงฮะ ตอนที่เธอทิ้งพี่ช็อปไปคราวก่อนน่ะ พี่ช็อปเกือบจะเป็นบ้า ไม่ทำการทำงานอะไรสักอย่าง เพราะเธอคนเดียว จนเขาได้มาเจอกับพี่มิ้ว เขาถึงดีขึ้นมาบ้าง แล้วยังไง พอวันที่พี่มิ้วจากไป เธอก็กลับเข้ามาในชีวิตพี่ชายฉันอีกครั้งอย่างนั้นหนึ่งเหรอฮะ เธอต้องการอะไรกันแน่
ทำไมล่ะไอเดียเป็นคู่กันแล้วอ่ะมันคงไม่แคล้วคลาดกันหรอกนะยังไงก็ต้องวนกลับมาเจอกันอีกฮะ ตอนนั้นน่ะฉันก็มีเหตุผลของฉันอย่าง
เหตุผล เหตุผลของผู้หญิงหลายใจนะสิ เธอฟังไว้เลยนะ ฉันจะต้องรู้ให้ได้ว่าเธอเนี่ยเข้ามาในชีวิตพี่ชายฉันอีกทำไม
เออ ไป
นี่ บุ๊กบุ๊ก
ไอ้ฟลุก
เออไอ้บุ๊ก แกเลิกกับน้องอายแล้วเหรอวะ
เออเลิกไปแล้ว
ฮะ นี่แกเลิกทำไมวะน้องอายอ่ะทั้งสวยทั้งเซ็กซี่น่ารัก เสียดายแทนแกเลยวะ
เสียดายเหรอไปเสียดายมาทำไม วันๆนะมันไม่เคยคิดจะช่วยฉันทำมาหากินเอาแต่ผลาญเงินไปวันๆแล้วรู้ไหมมันเอาแต่แต่งหน้าแต่งตาล่อผู้ชายไปวันๆไอ้นางวันทอง หลงแต่ผู้ชายรวยๆ
จริงเหรอวะ ว่าแต่ แล้วตอนนี้มันไปอยู่ไหนวะ
ไม่รู้เว้ย ได้ข่าวล่าสุดอะเห็นมันกลับไปขอคืนดีกับแฟนเก่าที่เป็นชาวสวนอะเห็นว่าไอ้ผัวเก่าคนนั้นอะมันร่ำรวยมั่งคั่งฉันละเจ็บใจจริงๆเลยอาม
เร่งมือกันหน่อยสิเก็บผักอ่ะโอ้โหทำไมช้าแบบนี้เนี่ย
พี่ช็อป แฟนคนสวยคนน่ารักของพี่เนี่ย หายไปไหนแล้วล่ะ
เห็นว่าขับรถเข้าเมืองอ่ะน่าจะไปซื้อของใช้ มีอะไรหรือเปล่า
ฉันถามจริงๆเถอะนะ ฉันเนี่ยเข้าใจว่าพี่อ่ะเพิ่งเสียพี่มิ้วไป พี่อาจจะรู้สึกเหงา แต่ว่าพี่เนี่ยช่วยหาแฟนที่ดีกว่านี้หน่อยไม่ได้หรือไงฮะ
นี่ไอเดีย พี่เข้าใจนะว่าอายอ่ะเขาไม่ได้ดีในสายตาไอเดีย แต่ว่าเขาก็ดีกับพี่นะเขาทำให้พี่อ่ะพอลืมมิวได้บ้าง
ฉันจะบอกอะไรพี่ให้นะ อยู่ๆ พี่อายเขาก็เข้ามาในชีวิตพี่แบบนี้เนี่ย เขาหวังผลประโยชน์อะไรจากพี่หรือเปล่า พี่เช็คดีหรือยังฮะ
นี่น้องไอเดียอย่าคิดมากไปเลยเพราะว่าทรัพย์สินทุกอย่างอ่ะ พี่เขียนชื่อน้องไอเดียไว้หมดแล้วถ้าพี่เป็นอะไรไปอ่ะ อายเขาจำไม่ได้อะไรจากพี่เลยสักบาท
จริงเหรอพี่ช็อป แบบนั้นก็ดีเลยสิอุ้ยฉันรู้แล้วว่าพี่ช็อปเนี่ยรักฉันจริงอะ
เก่งจริงๆเลยน้องพี่
ฉันมีเรื่องอยากจะให้พี่ฟุกช่วยนิดหน่อย
มีเรื่องให้ช่วย เรื่องอะไรเหรอ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรอ่ะพี่ทำให้น้องไอตาได้ทุกอย่างเลยนะบอกพี่มาได้เลย
คือ ฉันจะให้พี่ฟุกจัดการคนคนหนึ่งอะ
จัดการคนคนหนึ่ง คนคนหนึ่งที่ว่าเนี่ย ใครอ่ะ
ใหญ่ไอเดียน้องสาวพี่ช็อปพี่ฟุกไปจัดการให้สิให้มันหายไปจากโลกนี้เลยนะพี่ฟุกจัดการให้ฉันหน่อยนะ
นี่น้องอาย ใจพี่ไปจัดการได้ยังไงอ่ะเห็นแบบเนี้ยพี่ก็เป็นคนมีคุณธรรมนะ
พี่ฟุกเมื่อกี้ยังพูดว่าฉันขอแล้วก็จะทำให้หมดไม่ใช่หรอพี่ฟุกฟังฉันนะถ้าพี่จัดการมันได้อะทั้งเงินทั้งทองทั้งหมดอะมันจะตกเป็นของฉันคนเดียวฉันจะแบ่งให้พี่ฟุกด้วยนะพี่ฟุกฉันขอร้องเราทำให้ฉันหน่อยได้ไหมนะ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 
ก็ได้ แต่ว่า ต้องมีมัดจำนะ
มัดจำอะไรเหรอคะ
พี่ว่า เรามารื้อฟื้นความหลังกันดีกว่า
อร่อยมากเลยอะคิวเปรี้ยวจี๊ดถึงใจขอบใจมากเลยนะที่ซื้อมาฝากอะ
น้องสาวไอเดียพอดีว่าวันนี้อ่ะพี่ไอเข้าเมืองมาเห็นของขวัญชิ้นนี้อ่ะน่าจะเหมาะกับไอเดียก็เลยซื้อมาฝากนะจ๊ะพี่ไอรู้นะว่าไอเดียไม่ชอบพี่ไอเพราะว่าพี่ไออ่ะเคยทำให้พี่ช็อปเสียใจแต่ไอเดียเชื่อใจพี่ไอได้เลยครั้งนี้พี่ไอจะไม่ทำให้พี่ช็อปเสียใจเด็ดขาดและที่สำคัญพี่ไออ่ะกลับเข้ามาในชีวิตพี่ช็อปพี่ไอไม่ได้หวังอะไรทั้งสิ้นนะไอเดียนะไอเดียเปิดใจยอมรับพี่สาวคนนี้นะจ๊ะไอเดีย
พี่ไอ ความจริงแล้วอ่ะฉันก็ไม่ได้อะไรกับพี่นะแต่ฉันแค่กลัวกลัวว่าพี่เนี่ยจะทำให้พี่ช็อปเสียใจอีกครั้งหนึ่ง
ไอเดียพี่ไอบอกแล้วไงว่าจะไม่มีครั้งที่สองเด็ดขาดเชื่อใจพี่ไอนะจ๊ะ นี่รับไปซี่ของขวัญ ยายซื้อให้ งั้นขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะจ๊ะรักนะน้องสาวอืม
นี่ ไอเดียทำไมวันนี้พี่อายมาแปลกมาพูดดีมาเอาใจแกปกตินี่เห็นแต่พูดเสียดสีใส่แกอะ
เออฉันก็ไม่รู้หรอก กินยาผิดตัวมามั้งพูดก็พูดนะคิวความจริงแล้วอ่ะฉันก็ไม่ได้อะไรกับพี่อายหรอก ถ้าเกิดว่าพี่เขาเนี่ยรักพี่ช็อปจริงเขาก็รักกันได้แหละ ฉันแค่กังวลไปหน่อยแค่นั้นเองไม่อยากให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย
ปล่อยนะปล่อยโอ๊ย
อย่ามาดัดจริต
ปล่อยอยู่แถวนี้ค่ะ
อย่ามาดัดจริต
ปล่อยด้วยปล่อยช่วยด้วยค่ะโอ๊ย
เฮ้ยพวกแกหยุดนะ
ปล่อย ไอเดียช่วยด้วยไอเดีย
ไปไปไปโอ๊ย นี่มันอะไรกันเนี่ย
จัดการไปเลยพี่
พี่อายพี่อายทำแบบนี้กับฉันทำไมเนี่ย
ทำทำไมเนี่ยเหรอก็ทำมาเป็นก้างขวางคอไงฉันก็ต้องรีบกำจัดฮะพี่จัดการมาเลยหรือว่าพี่สองคนน่ะจะจับมันทำเมียก่อนก็ได้นะฉันอนุญาตจัดหนักจัดเต็มเลยพี่จับมันไปเลย เอาเลยพี่เอาเลย
เฮ้ย
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ ปล่อยน้องสาวฉันเดี๋ยวนี้
พี่ช็อปคะคือโจรสองคนเนี่ยค่ะมันมาจากไหนก็ไม่รู้คือตอนแรกมันจับไอก่อนค่ะแต่น้องไอเดียมาช่วยมันก็เลยจับตัวไอเดียค่ะพี่ช็อปช่วยไอด้วยค่ะ
พี่ไอพี่ไอเลิกสตรอเบอรี่ได้แล้วพี่ไอยอมรับมาเลยนะว่าพี่นั่นแหละเป็นคนยุยงแล้วก็บงการให้ไอ้สองคนเนี่ยมาจับตัวฉัน
ไม่ได้ทำนะคะพี่ช็อปน้องไอเดียพูดอะไรก็ไม่รู้ไอไม่ได้ทำนะคะไอจะทำไปทำไมอะพี่ช็อปไม่ใช่นะคะ
ใช่คุณทำไปทำไม ผมถามว่าคุณทำไปทำไม ผมรู้ความจริงหมดแล้วนะ
ความจริงอะไรเหรอคะ
ก็ความจริงที่ว่าพี่อายอ่ะร่วมมือกับสองคนเนี้ยจะลักพาตัวน้องสาวคนนี้ไงคะ
ฟิล์ม มาได้ไงเนี่ย
โหอะไรวะไปดีกว่าเว้ย
ฟิล์มเขาเป็นเพื่อนฉันเอง เฮ้ยไอเดียพี่อายแฟนพี่ช็อปนี่
นี่พี่อาย พี่อยากจะทิ้งพี่ชายฉันทำไม พี่รู้ไหมว่าพี่ฟุกอ่ะมันจ้วจ้วอยู่ทุกวี่ทุกวัน ฉันจะเบื่อเบื่อ
นี่จะให้พี่พูดอีกกี่ครั้งคะว่าพี่ชายเธอมันน่าเบื่อน่าเบื่อน่าเบื่อต้องพูดอีกครั้งเนี่ยน่ารำคาญว่ะไปก่อนนะ
เออจริงด้วยอะ ว่าแต่ผู้หญิงคนนั้นคือใครกัน
ฉันรู้จักตามฉันมา ฟิล์ม
เฮ้ยเอาคิว ไปไงมาไงกันเนี่ย
เมื่อกี้ฉันเห็นเธอคุยกับพี่อายเธอรู้จักพี่อายด้วยเหรอ
พี่อายนะเหรอ เขาเป็นเมียเก่าของพี่ชายฉันเองน่ะ แต่ตอนเนี้ยเขาทิ้งพี่ชายฉันไปแล้ว แล้วกลับไปคบกับแฟนเก่าที่เมียเขาเพิ่งเสียชีวิตไปน่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ ตอนเนี้ยก็ยังกลับมากินกับพี่ชายฉันอีกอะ
ฮะ ฟิล์มเนี่ยได้ยินว่าพี่วางแผนจะทำร้ายไอเดียก็เลยเอามาบอกฉันก่อน
ในที่สุดผมก็ได้รู้ว่าคุณอ่ะไม่เคยรักผมจริงเลยก็เหมือนครั้งที่ผ่านมาแหละ คุณก็แค่รักสมบัติของผมนี่แต่คุณรู้อะไรไหมว่าผมไม่ได้ตั้งใจจะรับคุณมาเป็นเมียที่ผมรับคุณกลับมาผมก็แค่เอาคุณมาแก้ขัดแค่มาสนุกสนุกแค่นั้นแหละผมไม่ได้จะเอาคุณมาเป็นเมียเลย
พี่ช็อปที่ พี่พูดจริงเหรอ
พูดจริงสิ ไอเดียคิดหรอว่าพี่จะไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับเขาเลยอะ
แล้วแบบเนี้ยพี่จะเอายังไงกับสองคนนี้ล่ะ
คิวแจ้งตำรวจ
เฮ้ยอย่าแจ้งตำรวจเลยนะคะ อย่าเลยนะคะ พี่ชายของฉันอะเขาไม่ได้มีเจตนาจะลักพาตัวใครเลยนะคะ เขาทำไปอะก็เพราะรักพี่อายอย่างเดียวเลยค่ะ เขาทำไปเพื่อพี่อายนะคะ อย่าเลยนะคะฉันขอร้องแล้วค่ะ
ก็ได้ ถ้าอย่างนั้นอะเห็นแก่ความที่เธอตั้งใจซื่อสัตย์เอาเรื่องที่เขาจะลักพาตัวฉันมาบอกกับคิวฉันจะไม่เอาเรื่องพี่ชายเธอก็ได้แต่ต่อไปเนี้ยอย่ามาให้ฉันเห็นหน้าอีกนะ
อาย คุณออกไปจากบ้านผมเดี๋ยวนี้เลยนะแล้วอย่าได้หยิบสิ่งของหรือเงินทองที่ผมให้ไปออกไปแม้แต่บาทเดียว เพราะถ้าไม่อย่างนั้นอ่ะ ผมแจ้งตำรวจจับคุณแน่
ไม่น่าเลย ผมไม่น่าหลวมตัวไปช่วยคุณเลยอะเกือบซวยแล้วไหมล่ะ
พี่ฟุกพี่ฟุกพี่ฟุกอย่าทิ้งฉันไปนะพี่ฟุกอยู่กับฉันก่อนนะพี่ฟุกฉันขอร้องอยู่กับฉันฉันรักพี่ฟุกนะ
พอได้ ผมก็คงเหมือนผู้ชายคนนี้แหละที่ครั้งหนึ่งคุณเคยทิ้งเขาไปแล้วจะเอาอะไรมารับประกันว่าถ้าครั้งหน้าคุณเจอตัวที่รวยกว่าผมอะ คุณจะไม่ทิ้งผมไปอะ เราเลิกกันเถอะไอ
พี่ฟุก พี่ฟุก
ฉันต้องขอบคุณเธอมากเลยนะ ที่เอาเรื่องเนี้ยไปบอกคิว คิวกับพี่ช็อปถึงได้มาช่วยฉันไว้ทัน พอไม่อย่างนั้นแล้วอ่ะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับฉันบ้าง ขอบใจจริงๆนะ
ฉันก็ขอโทษแทนพี่ชายฉันด้วยนะคะ งั้นฉันขอตัวตามพี่ชายฉันไปก่อนนะ พี่ฟุก
น้องไอเดีย พี่ก็ต้องขอโทษด้วยนะ ที่ทำให้น้องอ่ะเกิดอันตรายแบบเนี้ย
ไม่เป็นไรหรอกพี่ช็อป ฉันสบายใจซะอีก ตอนแรกอ่ะ ฉันก็คิดว่าพี่เนี่ยจะคว้าเอาแฟนเก่ามาเป็นแฟนใหม่ ที่แท้ก็อยากจะแค่เอาชนะ ทีนี้เนี่ยถ้าจะหาแฟนใหม่ก็ต้องดูดีๆนะพี่
ขอบใจนะน้องไอเดีย
พี่ช็อปแต่ถ้าต้องการผู้หญิงแบบฉันเนี่ยฉันก็ไม่ติดนะ <laughs>
ไปกลับกันเถอะพี่ ยุงจะกัดหมดแล้วเนี่ย
จริงด้วยไป
กลับบ้านกัน